สวัสดีครับช่างนูครับวันนี้มาครับมาคุยกันเรื่องBIOS นะครับไม่จำวันที่นะครับเมนบอร์ดไม่จำวันที่ไม่จำค่าทุกอย่างที่เซตไว้นะครับ BIOS นะครับเราเซตค่าไว้ รุ่งเช้าปิดเครื่องถอดปลั๊กรุ่งเช้ากลับมาต้องเซตใหม่ตลอดนะครับทุกอย่างที่เราเซตไว้จะไม่จำค่าคืนค่าทั้งหมดอาการนี้เป็นที่ฐาน BIOS นะครับแต่เราจะข้ามเรื่องฐาน BIOS ไปเพราะว่าไอเนี้ยเป็น basic พื้นฐานนะครับ หลายคนคงทำได้ ไม่จำวันที่ก็มาเคลียร์ถ่านดูถ่านว่าถ่านมันมีไฟไหมถ้าถ่านไม่มีไฟเปลี่ยนใหม่ใส่กลับไปเซตค่าใหม่มันก็จำปกติอันนี้คือพื้นฐาน basic แต่เราจะมาคุยลึกกว่านั้นนะครับในกรณีที่เปลี่ยนถ่านไปแล้วนะครับไม่หาย รุ่งเช้าต้องมา setting ค่าใหม่นะครับ ทุกอย่างคืนค่าหมดเลยเวลาวันที่ไม่จำนะครับเรามาคุยกันตรงนี้ละเอียดกว่าการเปลี่ยนถ่านขนมนะครับ อาการที่เจอนะครับบ่อยๆของอาการนี้ที่จะคุยกันก็คือ ไม่จำวันที่นะครับไม่จำวันที่นะครับถ่าน BIOS หมดไวหมายถึงอะไร วันนี้เราใส่ถ่านไว้เต็ม3โวลต์2วัน3วันรุ่งเช้าอีก 3-4 วันข้างหน้า มาวัดไฟดูอีกทีหนึ่งถ่านเหลือแค่1โวลต์หรือหมดเกลี้ยงเป็นศูนย์เลยนะครับ ตัวนี้มันจะมีสาเหตุอยู่เขาเรียกว่าการกินแบตอาการกินถ่านอาการทุกอย่างนะครับที่นอกเหนือจากการเปลี่ยนถ่านก้อนใหม่นะครับต่อให้เปลี่ยนถ่านไปยังไงนะครับใส่เต็มก้อน3โวลต์นะครับรุ่งเช้าเปิดมาอีกทีเหลือแค่ 0.1 0.2 โวลต์นะครับมันมีที่มาอยู่ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับวันนี้นะครับเรากันมาคุยรายละเอียดกันเรื่อง วันที่ไม่จำนะครับ อาการนี้สำหรับช่างเขาเรียกว่าอาการกินแบตนะครับอาการกินแบตหมายถึงอะไรนะครับตัวในกรณีที่เรานะครับเปลี่ยนถ่าน BIOS ไปแล้วนะครับแล้ววันที่เวลาต้อง setting ใหม่ตลอดนะครับ สาเหตุมันเกิดจากอะไรรู้ไหมนะครับตรงวงจรนะครับของแบตเตอรี่ CMOS หรือถ่าน3โวลต์นะครับมันจะมีวงจรชุดหนึ่งเขาเรียกวงจร RCT นะครับ นี่วงจรที่เขียนไว้ตอนนี้แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่3โวลต์นะครับแบตเตอรี่3โวลต์นี่คือตรงนี้นี่เองนะครับแบตเตอรี่3โวลต์แล้ววงจรชุดนี้ถ้าเราเห็นนะครับในบอร์ดจริง เห็นไหมครับตรงนี้มันจะมีไดโอดอยู่นะครับไดโอดไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าในกล้อง ตรงนี้นะครับไดโอด3ขานะครับ ไดโอด3ขาก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่เองนะครับ ดูบอร์ดนี้ก็ได้นะครับบอร์ดนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมเอ่ย ตรงข้างถ่านนะครับ มันจะมีไดโอดอยู่นะครับ ไดโอด3ขา แล้วก็จะมีครับไอตัว C เล็กๆ 2-3 ตัวนะครับ เหมือนในวงจรนะครับ แล้วก็จากถ่าน มาถึงไดโอดมันจะมีครับมันจะมี resistor หรือ R นะครับ มี R คล่อมอยู่ก็ประมาณ 1K นะครับ ประมาณ 1K นะครับเขียนผิด 1K นะครับ 1K ก็ประมาณ 1,000 โอห์มนะครับ 1K กว่าจะไปถึงไดโอดมันจะมี R ก่อนนะครับทีนี้เรามาไล่กันนะครับ เรามาไล่ตั้งแต่ต้น สมมติว่าเราเปลี่ยนถ่านไปแล้วนะครับ ผมเขียนใหม่นะ เป็น 1K นะครับ 1K 1K ไล่ตั้งแต่ต้น สมมติว่าเราเปลี่ยนถ่านไปแล้วนะครับ แล้ว วันที่ยังไม่จำนะครับ วันที่ยังไม่จำคืนค่าทุกอย่างนะครับ เปลี่ยนถ่าน BIOS ไม่หายนะครับ ต้องมาไล่แล้วทีนี้เรามาไล่ก่อนว่า ระหว่างตัวไดโอดนะครับ ตัวนี้ระหว่างไดโอด3ขานะครับ มาถ่านมันจะมีช่องทางนะครับ ระหว่างถ่านนะครับ มาไดโอด3ขา ตรงนี้มันจะมี R 1 ตัว ค่าประมาณ 1K นะครับ ลองวัดก่อนว่าค่า R ตัวนี้มันได้ตรงตามสเปคไหม R ขาดไหมนะครับ หรือมันยืดค่า หรือค่ามันต่ำกว่ามาตรฐานไหมประมาณ 1K ถ้าตกเหลือแค่ 0.0 โอห์มนะครับ อาจจะเสียอาจจะอะไรก็แล้วแต่ แต่ค่ามันไม่ได้นะครับ ต้องมาลองเปลี่ยน R ตัวนี้ดูก่อน ให้มันเป็นค่ามาตรฐานหรือจะมาวัดนะครับ วัดกับมิเตอร์นะครับ หรือวัดเทียบจากบอร์ดอื่นๆ ก็ได้นะครับ ค่ามันจะประมาณนี้นะครับ ทุกบอร์ดนะครับ เสร็จแล้วถ้าเราวัดแล้วตัวค่า R ตัวนี้นะครับ ถูกต้องนะครับ ไม่ขาดนะครับ เราก็มาเช็คต่อไปก็คือไดโอดนะครับ3ขามาจากแบตนะครับ ตรงนี้ ขาตรงนี้มันจะมาจากแบต ตรงนี้ไปเลี้ยงวงจรนะครับ ตรงนี้ไป BCH หรือไป chipset นะครับ เส้นนี้ไป chipset เส้นนี้เข้าวงจรเข้าบอร์ดนะครับ ตรงนี้มันจะมาพ่วงกับตรงนี้นะครับ เป็น jumper นะครับ ถ้าบอร์ดรุ่นเก่าๆ ทุกคนคงเคยเห็นนะครับ มันจะมี pin อยู่ 3 pin เรียกว่า jumper เคลียร์ CMOS นะครับ เอาไว้ทำอะไรนะครับ เอาไว้เคลียร์แบตเตอรี่ เหมือนเราถอดแบตเตอรี่ออกไปแล้ว เคลียร์ใหม่ บางคนบอกอาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพ ผมแนะนำให้ไปถอด jumper ออก เคลียร์ jumper นะครับ บางตัว jumper ตรงนี้นะครับ สลับกัน เครื่องก็เปิดไม่ติดนะครับ มาคุยกันตรงนี้หน่อยนึง ฝากเรื่อง jumper หน่อย นะครับ บางคนสลับเอาไปซ่อมที่อื่นมาแล้วช่างก็อาจจะลืมไม่ได้วางยาหรอก แต่ช่างก็อาจจะลืมสลับ jumper กลับมานะครับทำให้เครื่องเปิดไม่ติดไปเลยนะครับ เอาบอร์ดไปซ่อมอาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพ แต่กลับมาอีกทีเครื่องเปิดไม่ติดเลย เพราะว่าอะไรช่างอาจจะไปสลับ jumper ตรงนี้ออกแล้วเขาอาจจะลืมนะครับ อาจจะไม่ได้ตั้งใจนะครับ อาจจะลืมสลับ เราก็มาลองดู jumper ตรงนี้ก่อนนะครับ jumper ตรงนี้ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าไฟมัน3โวลต์มันจ้ำลง ground อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ มา jumper ต่อไปก็คือที่เราต้องเช็คก็คือตัวไดโอดนะครับว่าวัดหัวท้ายนะครับวัดค่าไดโอดหรือค่าความต้านทานมันต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับวัดสลับกันนะครับถ้าขึ้นทั้งสองฝั่งนะครับแสดงว่าตัวไดโอดนะครับช็อตแน่ๆนะครับไดโอดช็อต หรืออีกอาการก็คือใส่ถ่านไปแล้วกินหมดไวนะครับหรือใส่3โวลต์ตอนเช้า อีกทีตอนเที่ยงมาวัดใหม่ก็เหลือแค่1โวลต์กว่านะครับ ถ้าไดโอดมันปกติก็มาเช็คตัว capacitor นะครับตัว C ไม่มีขั้วนะครับ C ตัวเล็กๆมันจะมี C ไม่มีขั้วอยู่เห็นไหมครับติดกับไดโอดนะครับข้างๆไดโอดมันจะมี C อยู่นะครับ C ตัวนี้อาจจะรั่วหรือช็อตลง ground อยู่นะครับทำให้มีการกินแบตเตอรี่ไฟนะครับ ไฟตรงนี้ถ้ามันช็อตอยู่ตัว C ตัวนี้ไฟ วิ่งมานะครับแล้วมันก็ลง ground ดึงลง ground อยู่นะครับวิ่งมา3โวลต์ดึงลง ground ทำให้แบตเตอรี่ตรงนี้ลดเร็วนะครับหรือหมดไวนะครับ พอเราปิดเครื่องนะครับถอดสายดึงสายออกทุกอย่างไม่มีไฟไปเลี้ยง PCH นะครับ ไม่มีไฟไปเลี้ยงวงจรที่เซตค่าไว้ทุกอย่างก็คืนค่าเป็นโรงงานหมดเลยนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้เครื่องเปิดไม่ติดหรือเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับนี่นะครับมาคุยแบบเร็วๆนะครับอยากให้ทุกคนนึกภาพตามนะครับ เปลี่ยนถ่านตอนเช้านะครับเปลี่ยนถ่านไปแล้วตอนเช้ากลับมาอีกทีตอนเย็นมาวัดใหม่ดูอาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพวันที่คืนกลับนะครับ ไม่เหมือนที่เซตไว้นี่ต้องมาดูเลยนะครับมาดูตรง3อย่างที่ต้องเช็คนะครับตัวถ่านก่อนอันดับแรก1ถ่าน2เช็ค R นะครับ3มาเช็คที่ไดโอดนะครับตรงนี้เช็คไดโอด4นะครับมาเช็ค capacitor ไม่มีขั้วดูว่าวัดดูนะครับว่ามีการช็อตลง ground อยู่ไหมนะครับมีการรั่วมีการอะไรไหมนะครับหรือถ้า ไอ้พวกนี้ไม่ช็อตนะครับเราให้มาวัดดูว่า วัดตรงหลังไดโอดตัวนี้นะครับว่ามีไฟไหมบางทีอุปกรณ์ไม่ช็อตทุกอย่างนะครับแต่ลายวงจรมันขาดตั้งแต่ตัวนี้นะครับ ลายวงจรมันขาดจากถ่านมา R นะครับมีลายวงจรขาดอยู่ไฟก็มาไม่ถึงไดโอดตัวนี้เหมือนกันนะครับหรือเลยตัวไดโอดมาแล้วนะครับเลยไดโอดมาแล้วแต่มาขาดตรงนี้นะครับ มาขาดตรงนี้หลังไดโอดมาแล้วเราวัดตรงไดโอดตรงนี้มีไฟแต่ตรงนี้ไม่มีนะครับเพราะว่าอะไรลายวงจรมันขาดเช็คคร่าวๆแบบนี้นะครับ ถ้าผ่านชุดนี้ไปแล้วนะครับก็มีการเก็บค่าทุกอย่างนะครับ ใน BIOS นะครับค่ามันจะคืนค่ามันจะถูกบันทึกไว้ทุกครั้งนะครับที่เรามีการ setting หรือตั้งค่าทุกอย่างแม้แต่ ตั้งโหมด ฮาร์ดดิสก์โหมดนู่นโหมดนี่ปรับ setting ทุกอย่างเรา save ไว้ปึ้ง restart เครื่องใหม่หรือถอดปลั๊กออก ไปให้มีไฟไปเลี้ยงนะครับเราก็รู้ได้แล้วว่าเครื่องมันจำไหมถ้ามันกลับมาจำค่าปกตินั่นก็แสดงว่าตัวถ่านหรือวงจร RCT ของเรามันกลับมาทำงานปกติแล้วนะครับ อันนี้ ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้อีกรอบหนึ่งนะครับ เอาแบบให้เข้าใจนะครับ วงจรผ่านอาการนะครับ ผ่าน BIOS อาการไม่จำวันที่นะครับไม่จำวันที่หรือกินแบตเตอรี่หรือถ่านหมดไวนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำเช็คถ่านก่อนนะครับ เช็คถ่าน BIOS มี 3.3 โวลต์ไหมนะครับถ้าเช็คถ่านเสร็จแล้ว เรามาเช็คตัว R ตัวนี้นะครับได้ 1K ไหมนะครับแล้วระหว่าง R มาตรง3ขานะครับมาตรง3ขาดูว่ามีรายวงจรขาดไหมถ้ารายวงจรไม่ขาดก็มาเช็คตัวไดโอดนะครับว่ามันขาดไหม ช็อตไหมเสียไหมถ้าลองทุกอย่างไม่หาย ลองทุกอย่างปกติก็มาเช็คตรงนี้นะครับมันจะมี capacitor นะครับ 2-3 ตัวนะครับ ลองเช็คดูนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ต้องดูก็คือตัว jumper นะครับ 3-4 อย่างนี้แหละอาการไม่จำวันที่กินแบตเตอรี่หมดไวนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ตามที่ผมเล่ามานะครับข้างต้นนะครับ3 โวลต์ ผ่าน R มาเข้าตัวไดโอดนะครับจากไดโอด R ผ่านไดโอดมาไปเลี้ยงวงจรแล้วก็ต้องผ่าน C filter 2-3 ตัวนะครับพวกนี้ถ้ามันรั่ว มีไฟเลี้ยงมาผ่าน R มาเรียบร้อยนะครับผ่านไดโอดมาได้เรียบร้อยแต่ตรง capacitor ตัวนี้มันช็อตอยู่ลงกาวไฟก็ดึงมาฝั่งนี้ตรงนี้ก็ไม่ถึงเหลือ0 จุดกว่าๆไม่ถึงโวลต์นะครับมันไปผ่านไปไม่ได้โดนดึงลง ground ซะก่อนนะครับ ทำให้ถ่านหมดไวนะครับหรืออีกอาการหนึ่ง เปิดติดไม่ขึ้นภาพ ถ่านไม่มีถ่านหมด อาขาดนู่นนี่นั่นก็สาเหตุเดียวกันแต่มันต่างอาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพก็มาจากนี้ไปเลี้ยง PCH ชุดนี้ไปเลี้ยง chipset ต่างๆนะครับไฟไปเลี้ยง chipset ถ้าชุดนี้ไม่มีไฟไปเลี้ยงค่ามันก็คืนอาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพก็มี นะครับอีกตัวหนึ่ง jumper เช็ค jumper ดูดีๆนะครับอันไหนที่มันมี3ขานะครับ jumper รุ่นเก่าๆมันจะเป็น3ขา1 2 3ปกตินะครับมันจะจ้ำอยู่ที่1กับ2นะครับ1กับ2นี่โหมด normal นะครับ1กับ2นะครับถ้าเมื่อไหร่ที่จ้ำ2กับ3นะครับ อันนี้จะเปิดไม่ติดนะครับเปิดไม่ติดนะครับต้องจ้ำ1กับ2เท่านั้นนะครับอย่าลืมเช็คตรง jumper ตรงนี้ด้วยนะครับ การถอดถ่านออกดีดถ่านออกจากวงจรเสร็จแล้วต้องมาเคลียร์ jumper ตรงนี้รอบหนึ่งนะครับจ้ำไว้แล้วก็เอาออกแต่เอาออกเสร็จแล้วอย่าลืมจ้ำกลับที่เดิมด้วยนะครับขา1ขา2นะครับโอเค อันนี้เข้าใจนะครับเดี๋ยวมีอะไรติดขัดก็มาอธิบายมาเล่าให้ใหม่อีกรอบหนึ่งอันนี้มีคนถามมาเยอะเรื่องอาการเมนบอร์ดไม่จำวันที่ คืนค่าโรงงานนะครับถ่านหมดไวนะครับอันนี้วันนี้ผมมาอธิบายให้แล้วนะครับผิดพลาดหรือถูกต้องอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะนี่เป็น ความรู้ที่ผมได้มาจากโต๊ะซ่อมจริงๆนะครับผมไม่ได้จบวิศวะหรือไม่ได้จบอะไรมานะครับเพียงแค่ศึกษาเรื่องพวกนี้มา ระดับหนึ่ง10 กว่าปีนะครับอันนี้เอาประสบการณ์จากงานซ่อมหรือโต๊ะซ่อมจริงๆมาถ่ายทอดให้ทุกคนฟังนะครับโอเคฝากร้านด้วยนะครับ PN Notebook นครศรีธรรมราชนะครับซ่อมโน้ตบุ๊กซ่อม Mac PC นะครับใครติดขัดงานตรงไหนก็ทัก inbox หรือทักไลน์เพจได้ร้านมันได้เลยนะครับโอเควันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ